สวัสดีจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็ประตูก็ได้เอามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะจ้า ประตูสิเป็นแบบนี้ล่ะจ้า นี่ นี่ โอ้ You see, I don't see this one, look. And my foot.
Oh, be careful.
Like that. I don't see, I don't know.
Yeah.
Yeah, you do like that. You don't put back, and then I don't know. And then I walk, and then little bit hot.
Yeah, of course.
พ่อใหญ่ซื้อได้ถืกบักคักเลยเด้อจ้า นี่โชคดีบักคักเลย จากอันราคานี้เนาะ จากเขาฮ้อง 4,000 เนาะพี่น้อง บัดนี้มื้อวานว่า 3,000 3,500 บ้านเขาเนาะ บัดนี้ไปอีกมื้อนี้เขาลดให้ 2,600 บ้านเขาเนาะพี่น้อง ซื้อได้ถืก ดีใจบักคักเลย <laughs> บ่แม่นว่าซื้อแพงแล้ว โอ้ ดีใจที่ฉันได้ซื้อแพง อันนี้ดีใจบักคักเลยที่ได้ถืกจ้า สิบ่ได้เสียเงินหลายเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่เลยว่าเอาสีนี้ล่ะ ที่แรกว่าสิเพ้นท์เป็นสีเทา บัดนี้ประตูเอามานั่น เป็นสีดำ งามๆ พี่น้อง แว็กมาอย่างดีเลยจ้านี่ ทนต่อแดดต่อฝน เสียงดังจักหน่อยเด้อจ้า เพราะว่าพ่อใหญ่ทำการตัดออก ทำการตัดออกนะจ้าเนาะ ให้มันได้ขนาดกัน นี่เด้อพี่น้อง ประตูใหม่ <laughs> ก็เลยมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งละจ้า เพราะว่าบอกพี่น้องว่าสิไปเบิ่งประตูเนาะ นี่ก็เลยได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งจ้ะ มื้อนี้บรรยากาศก็บ่หนาวจ้า มื้อนี้บรรยากาศดีบักคักเลยมื้อนี้ บัดนี้สิได้ขอตัวไปทำกับข้าวให้พระสวามีกินแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย หลังจากมาจากร้านวัสดุก่อสร้างนะจ๊ะเนาะ ซื้อประตู พ่อใหญ่ก็สิทำการเอาประตูใส่เนาะจ้าเนาะ มื้อวานนี่ก็ถอดออก บ่มีประตูเลยจ้า มื้อวานนี่ฝนตกมาก็เสร็จเลย สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องคิมมี่ชาแนลเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง